ผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำ แบบนี้กับใครกี่คนแต่สำหรับผมก็ต่อสู้ในครรลองในกระบวนการยุติธรรมหวังว่าศาลจะได้ให้ความเป็นธรรมสำหรับผมในเกี่ยวกับคดีนี้เพราะว่าผมไม่เคยเจอ สำหรับบุคคลคนนี้ครับ
นั้นนี่รู้จักเขามาก่อนไหม
ไม่เคยรู้จักเขาเลยครับ
สนิทกับเขาไม่เคยรู้จักกับเขาเลย
ไม่เคยสนิทกับคนนี้เลยครับ
แล้วอยู่ดีถึงมาแจ้งความเราได้ขนาดเรางงไหม
ผมก็งงเหมือนกัน ครับ
เราวันนี้เราพร้อมที่จะ รับข้อกล่าวหาที่เขาแจ้งความไหมครับ
วันนี้คือบูม บอกได้เลยว่าบูมปฏิเสธ วันนี้คือบูมก็ พาทาง ทนายไพศาลมารับทราบข้อกล่าวหาในส่วนนี้ครับ ครับ
แต่ข้อก่อนก่อนนี้มีข้อความที่พอจำได้ไหมที่เขาเราหาว่าเราไปพาดพิงและทำข้อความประมาทเขาพูดอะไรไป
บูม ไม่รู้เลยครับ แล้วก็ อ๋อบูมถ้าเกิดว่าจำได้แค่คำหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับว่า อ่าเกี่ยวกับค่ายเพลงว่าเป็น อ่าเกี่ยวกับเรื่องค่ายเพลงของแบบบูมก็พูดในเชิงวิจารณ์นะครับ
ครับ
บูมมั่นใจว่าบูมพูดในเชิงวิจารณ์จริงๆวิจารณ์ว่าก็คือไม่น่าจะให้
วิจารณ์ว่าอะไรฮะ
เขามาพูดพาดพิงคนอื่นแบบนี้เลยนะครับทั้งที่บูมไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อนเลยจริงๆครับ
หมายความว่าไม่น่าให้บุคคลคนนี้มาพูดพาดพิงคนอื่นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เขาอาจจะ
ต่อให้เขาไม่ได้ใช้คำหยาบบางครั้งก็คือเขาก็ยังเอ่ยชื่อเราเกือบทุกคลิปเลยในไลฟ์สด และผมก็ได้เก็บรวบรวมคลิปนั้นไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำ แบบนี้กับใครกี่คนแต่สำหรับผมก็ต่อสู้ในครรลองในกระบวนการยุติธรรมหวังว่าศาลจะได้ให้ความเป็นธรรมสำหรับผมในเกี่ยวกับคดีนี้เพราะว่าผมไม่เคยเจอ สำหรับบุคคลคนนี้ครับ
ในส่วนของทนายความอะครับ ตอนนี้เรามาเนี่ยเรา ในในด้วยความเราเองเนี่ยเราคิดว่าเขา
ไม่ไม่เป็นความผิดครับ
สามารถ
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยน้องไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ ไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันนะครับ ในส่วนของการใช้สิทธิ์ในทางกฎหมายของเขานะฮะวันนี้เราก็มารับทราบข้อกล่าวหาตามที่นัดไว้กับพนักงานสอบสวนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าแจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะครับ แล้วก็ใครเป็นคนแจ้งด้วยนะครับ แต่ก็พอจะเข้าใจได้นะครับ ก็ทั้งหมดคิดว่าไม่ไม่เป็นความจริงนะแค่นั้นเองก็น้องก็ปฏิเสธแล้ว
ข้อหาเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งในข้อหาแจ้งอะไรครับตอนล่าสุด
เข้าใจว่าน่าจะเป็นหมิ่นประมาทเป็นการโฆษณา
ครับ
นะเบื้องต้นอย่างนี้นะอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวต้องรอพนักงานสอบสวนแจ้งอีกทีนะครับ
ถ้ามีข้อหาอื่นจากวันนี้ไปอาจจะมีการต้องประกันตัวอะไรไหมครับ
ก็ต้องมีการประกันตัว ก็มีการประกันตัวแต่โทษพวกนี้มันไม่ถึงสามปีอะครับไม่ไม่ไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยทำกันนะไม่มีการควบคุมตัวไม่มีการให้หลักทรัพย์อะไรหรอกโทษมันน้อย
ทนายพอเห็นหลักฐานการที่เขาอ้างว่าน้องเป็นคนเป็นไปอยู่ข้างเขาไหมครับ
ยังไม่เห็นเลยฮะเพราะว่าเพิ่งเข้ามายังไม่ยังไม่ทราบอะไรเลยฮะเห็นแต่ว่าน้องแจ้งไปเราก็บอกว่าก็ให้มาเอ่อรับทราบข้อหาที่พนักงานสอบสวนเนี่ยเรียกเข้าพบแค่นั้นมาให้ถ้อยคำแค่นั้นนะครับตอนนี้มาให้การก็ยังไม่ได้เตรียมพยานหลักฐานอะไรมานะครับก็อาจจะให้การยังไม่แล้วเสร็จน่าจะเป็นให้การเพิ่มเติมในนัดต่อไปนะเพราะต้องไปเตรียมพยานหลักฐานมาเพราะเรายังไม่รู้ว่าเขาแจ้งอะไร นะครับ
ถ้ารู้แล้วตอนนี้หลักฐานที่เราเตรียมมาในของของความเราใจเตรียมมามั้งครับ
ไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเพราะว่าเราเพิ่งทราบนะครับแล้วน้องก็เพิ่งทราบนะครับก็คงจะต้องมีการเอ่อให้การในนัดถัดไปนะครับแล้วก็เตรียมอ้างพยานหลักฐานในนัดถัดไป
คือหลังจากให้ถ้อยคำเสร็จแล้วลงบันทึกเสร็จแล้วก็สามารถปล่อยตัวกลับไป
ก็โดยโดยที่เขาทำกันก็ทำแบบนี้ครับกลับได้
แล้วถ้ามีข้อกล่าวหาเกี่ยวเรื่องพรบคอมมานี่เราต้องดำเนินการอย่างไรต่อ
ก็หลักทรัพย์ครับก็หลักทรัพย์อยู่ที่เจ้าที่ครับอยู่ที่เจ้าที่ตำรวจนะครับว่าจะเป็นข้อหาอะไร
ให้มีความกังวลใจอะไรอีกนะครับ
ไม่ไม่มีครับไม่มีเพราะน้องก็ไม่ได้ทำผิด ครับครับ
วันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาอะไรบ้างครับพี่
ก็พาน้องบูมน้อยมารับทราบข้อกล่าวหานะไม่มีอะไรนะครับก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็กลับบ้านไม่มีอะไรครับแค่นั้นนะจบง่ายๆ ก็ไม่ผิดก็คือไม่ผิด นะครับก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวถูกผิดอะไรก็ไปว่ากันในศาลตามกระบวนการยุติธรรมนะ
ครับ
ไม่มีอะไรอ่ะน้องบูมอยากพูดอะไรไหมอันนี้ช่องพี่ทนายไพศาลอืม
คือผมก็ไม่มีอะไรแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่
อืม อืม
มานะครับให้คำปรึกษาบูมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ
อืม อืม
ก็ไปผิดถูกก็ไปสู้กันในชั้นศาล
อ่าแค่นั้นเอง
ครับ
นะ